ครับ มาดูคลิปนี้นะครับ คิดว่าจะแพ้ละ แต่ว่าก็พลิกชนะมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยุทธวิธีในการเล่นเกม Call of Duty อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือซุ่มยิง ต่างจาก ก่อนๆนะครับ ซุ่มบ้าง ลุยบ้างนะครับ แต่รอบนี้ก็คือซุ่มแล้วก็เบี่ยง ใช้วิธีเบี่ยงเพื่อให้ศัตรู วิ่งมาในฝั่งที่เราอยากจะให้มันมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ วิ่งก่อนเลยแล้วกัน วางหนึ่ง วางสอง อันนี้วางประจำครับ เพราะว่า หลายๆคนเขาก็เล่นกันแบบนี้นะครับ ซึ่งกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว มาแล้ว ก็ยิงซะ ตาย ตัวหุ่นยนต์นะครับ ปิดทางนะครับ ปิดทางเดินก่อน แล้วก็ส่องครับ ส่อง จ้วก ตาย โดนสไนนะครับ ทันทีที่โผล่หัวก็โดนยิงทันทีเลย ตอนนี้ยังนำอยู่นะครับ 6-5 อีกแล้วครับ ตายรอบสองครับ ไอตัวเมื่อกี้เหมือนเด็กใหม่นะ วิธีการเล่น แต่ปัญหาคือมันยิงได้แม่นมากเลย ยิงเอาหัวเลย นี่ไงมันรออยู่เนี่ย แล้วก็เราขึ้นมาเสียบซะเลย เพราะมันยืนแบบซื่อบื้อมากเลย เหมือนเด็กใหม่ เสร็จปุ๊บเราก็ปิดทางครับ เพื่อให้เพื่อนเราไปตะลุย ภายในป่านะครับ ในป่าดงดิบ ที่เต็มไปด้วยศัตรูนะครับ มันอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่มีใครบุกมาเลย ยิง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  ไม่โดนครับ ซุ่มมา ดูมันกำลังจะมาก็เลยซุ่มรออยู่เนี่ย
We've taken the lead.
ไม่มาครับ ไอตัว sniper มันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่นน่ะ
Tango down.
<laughs> วิ่งไปวิ่งมา เราเองก็ระแวง sniper เหมือนกันนะ
We lost the lead.
เอาละครับแพ้แล้วตอนนี้
Objective almost complete. Keep it up.
แพ้แล้วแพ้แล้ว
We're almost there. Keep it up.
25-21นะครับ ฝั่งศัตรูนำมาเยอะเลย
Tango down.
ใส่ไปนะครับแต่ว่าไล่ตามมาเกือบทันแล้ว ไอ้ sniper นั้นก็วิ่งไปวิ่งมา ตาย 27-29นะครับ นี้ 28-29 แพ้นะครับ แพ้ 28-29นะครับตอนนี้ ไม่ใช่ดิ 28-30เราแพ้เขาอยู่2แต้มนะครับ
Keep on. We're winning this one.
อันนี้คือรอบที่2นะครับ เริ่มแรกก็ต้องส่องก่อนครับส่อง ถ้าส่องไม่ได้ก็ต้องวางระเบิดครับ วางระเบิด ตอนนี้ปุ่มมีปัญหานิดหน่อยครับก็เลยต้อง หมอบครับเพราะว่าก็แปลกใจเหมือนกันมันหมอบไปทำไม ส่อง ส่อง กดบังวิสัยทัศน์แล้วก็ยิง ไม่ตาย ระเบิดหนึ่ง ไม่ตาย ปล่อยหมา ไป
Sentry gun in your AO.
ปล่อยหมาไป มีไหมมีไหมมีไหมไม่มีครับไม่มีมาเลย มันกำลังมาแล้ว ยิง
We've taken the lead.
ตาย แต่หมาก็ตายด้วยเหมือนกัน ฝั่งโน้นเพียบเลยยิง ไม่ตาย ยิงจนกว่าจะตายครับ ยิงจนกว่าจะตาย ตายสักที หมาครับไม่มีมันกำลังวิ่งขึ้นมา มันยิงจากด้านหลังนะครับโอ้โหมันใส่เต็มที่เลย ไม่มาครับมันตายก่อน วันนี้พวกมันเริ่มตั้งรับแล้วเพราะว่าฝั่งนี้เริ่มบุกกลับคืนนะครับ39-39นะครับ40-39นะครับเท่ากันแล้ว ตายคู่ครับ
Tango down.
ปืนไฟเหมือนกันตอนนี้ก็ยังแพ้อยู่นะครับ
Lost the lead. Enemy UAV spotted.
ฝั่งศัตรู เล่นได้มีประสิทธิภาพมาก
Hostile hunter-killer drone inbound.
เลย แต่ว่าพวกเราก็สามารถพลิกเกมชนะได้นะครับ หาก่อนหาก่อนไม่มีครับ ต่างฝ่ายต่างบุกต่างฝ่ายต่างรับครับปิดบังวิสัยทัศน์ หลบก่อน ถ้าเป็นสไนตายไปแล้ว ตายไม่ตายครับ ตายสิ ไม่ตาย <laughs>
It's too close. Fight harder.
เสมอครับ โดนนำแล้วครับ เสมอครับ แล้วก็โดนนำเหมือนกันครับ เราต้องหาวิธีแก้เกมครับตอนนี้ ซุ่มอย่างเดียวก็ยังไม่ได้ผลนะครับ 50-48 ครับ ตอนนี้โดนนำมาแล้ว ไม่ตายครับ ต้องหาวิธีแก้เกมแล้ว จะจบเกมแล้วด้วย ใช้ปืนคู่นะครับ วิ่งไปวิ่งมาเลยนั่น
Lost the lead.
แต่แล้วคือ ไม่ไหวแล้ว ดิ้นแล้ว เริ่มดิ้นแล้ว
Heads up. Enemy UAV spotted.
เริ่มดิ้นแล้ว สู้ไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ต้องดิ้นแหละ
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
ไอหมอนั่นมันหลบอยู่ตรงนั้นสไน 56 57 ครับ เสมอแล้ว 58 ครับ นำอยู่1ครับ 59 ครับ นำอยู่2แล้ว มีโอกาสที่จะแพ้เหมือนกัน แต่ว่าก็ชนะมาอย่างเฉียดฉิว